ทุกคนเรามาถึงกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะกินข้าวเลยกางเต็นท์เรียบร้อย
แพท แพทเต้นนะ
เนี่ยค่ะนอนกับพี่ยอย
อ๋อ
นอนนี่เต็นท์นี้ แล้วก็ให้อิดนอนเต็นท์นู้น
นี่ ตอนนี้เดี๋ยวเรากำลังจะกินข้าวกันนะคะ เต็นท์นี่ บรรยากาศด้านหลังนะคะ ก็จะประมาณนี้นะทุกคนสวยมาก เดี๋ยวต้องรอดูพรุ่งนี้เช้านะคะ ว่าอากาศข้างบนจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวตอนนี้เรามาดูก่อนว่าเราแบกอะไรขึ้นมาบ้าง ที่หนักที่สุดนี่ก็คือ น้ำจ้า น้ำสองขวดใหญ่ค่ะ ถึงแบบโอ้โหหลังจะหักขนมปังน่าสงสารมาก
หนึ่งขวดในถังเออเป้เป้เลย
น่าสงสารขนมปัง
ขนมปังนี่คือแบบน่าสงสารมาก
ฮะ
มีกับข้าวแม่บอกว่ามาถึงแล้วมา
ให้มาตัวขวดเดียว
แม่บอกให้เตห่อข้าวมากิน
อัน เตห่อข้าวได้เลยนะคะ นี่ อาหารของเรา โอ้โห น่าทานไหมคะนี่กับบรรยากาศที่แบบ
ในที่สุดเม็ดทานตะวันก็ขึ้นมาจนถึงบนนี้
<laughs> อ่ะไก่น้องไก่น้องก็มาถึงแล้วนะ โอ้โห อันนี้อะไรอ่ะน้ำพริกปลากระป๋อง นี่แยม
ไม่รู้แหละ แต่พี่ยอยไม่ได้พกอะไรมาเลย
ข้าวโพด
ขอฝากท้อง
ตอนนี้คือแบบหิวมากขอกินนี่ก่อน
เออชาเขียว
นี่ข้าวโพด เขาบอกว่าหิวก็กินเลยนะคะ ก็กินเลย อือหือบรรยากาศคือแบบดีมากดีนะ
ข้าวโพดกรอบ
ที่ฝนไม่ตกค่ะ
แปลกเนาะเขาก็จะได้ไปบี้อย่างนี้มันบี้ได้ว่า
<laughs> ไข่
อืม
สภาพไข่
ทุกคนเขามีเสื้อกันฝน เอาปูกินข้าว
โอ้ไข่ต้มนี่ลำแต้ลำว่าเหรอ
นี่นี่เอาเสื้อกันฝนเขาปูแล้วก็
อยู่ในเมืองไม่อร่อยใช่ไหมพี่
อืมอยู่บนดอย
อยู่ในเมืองไม่อร่อยไง
อยู่บนดอยเนี่ยอย่างล้ำหมด
<laughs>
ของไม่ได้กิน
อ้าว ได้ที่นั่งค่ะ จัดเลย
อ๋อมีเก๊ะมีนี่ไฟแช็กมีนี่ใครจะก่อไฟ
อร่อยมาก
จ่อไฟต้มเห็ด ไม่งั้นพี่ตะวัน
ก็เสียงเตื้อแน่
ไม่งั้นพี่ตะวันร้องไห้แน่นอน
พติทูบอกว่า ถ้ามันเลยเอิงควายแต่กี้ขึ้นมานะ เก็บได้แหมน้อยเดียว ถ้าโปนท่านมาบดีเก็บว่ะแกว่า
อ๋อ
อืมแกว่ามันเสี่ยงนะบดีเก็บ
เขาบอกเก็บพวกเขาจะขึ้นมาเก็บคนเดียว
ไม่ไม่ไม่ใช่ เขาไม่เก็บกัน เชือกพี่ลีจะผูกไหม
ท้องฟ้าสวยมาก
ตอนเย็นตอนกินข้าวเสร็จก่อน
โอเค เขาจะกองไว้นี่นะคะ
ไปกินข้าวมา
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็ถ้าต้องการตัดตัดได้เต็มที่
เดี๋ยว เดี๋ยวตอนนี้แพทขอ
เพราะว่ามันมันละซาวบาทมาได้พี่
กินข้าวก่อนนะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศตอนเย็นๆให้ดูนะคะ ว่าพระอาทิตย์ตก
จ้ะ
ไหมวันนี้นะ เนาะพี่ยอยเนาะ
อะไรคะ
ไปกินข้าวก่อนพระอาทิตย์ตกไหม
พระอาทิตย์ตกไหมคะแถวนี้
อืมตกไหม
ตกค่ะตก
พระอาทิตย์ตก
แล้วฝนตกแทน
ไปซื้อกับข้าวอะไรมา
อาทิตย์ค่ะ
อืม
เอามาหา
เอาไก่น้องมาได้เอามาแชร์กัน
ซื้อข้าวเอา
เอามาหารกันเดี๋ยวเขาหารด้วย
อืม
ข้าว
อืมเต็มเลยค่ะ
ข้าวของพี่ตะไดนะ
โอเคเดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวก่อนนะคะ
เออ เปิ้นเลี้ยง
ว่าเป็นเรื่อง
กินข้าวกันอร่อยไหมคะ อาหารเต็มเลย
แบบ
บรรยากาศดีมาก เอ้ยทุกคนกินข้าวเสร็จแล้ว คือบรรยากาศดีมาก
อารมณ์ เข้าแล้วยิ้มออก
กินข้าวแล้วแบบ
ยิ้มหวานแต่กี้ตอนลงดอยมานี่หน้ามันซีดมันเหลืองหมด
<laughs> หิวข้าวไง ดูตรงนั้นน่ะ ตรงนั้นนี่คือฟ้าสว่างเลยอะ ดูลม ดีอะอีดีมากเลย แล้วก็ถนนก็แบบไม่ยากนะ อยากรู้ว่าลมแรงไม่แรงก็ดูภาพ ปูหัวก็แล้วกัน บรรยากาศดีมากเลยทุกคน ดีให้ดูรอบๆ พี่ยอยถ้าเราไปฝั่งนู้นนี่เป็นดอยอะไรอีกอะ
ไหน
นู่นอะมีไหม
ฝั่งนู้น ไม่รู้ว่าไกด์ไม่เคยพาไปอ่ะ
อืม
ไกด์พาไปแค่ถึงตรงนี้ ให้กางเต็นท์ตรงนี้เลยจากนั้นไปเขาไม่พาไปเราก็ไม่รู้
ขี้มูกไหลแล้วนะ ขี้มูกไหลแล้วนะทุกคนคือแบบมันเย็นเกินฮะ ดอย มีดอยอีก คืนนี้คาดว่าฝนไม่น่าจะตกนะ
ไม่เคยไป
ไม่ต้องตกนะคะ เดี๋ยววิ่งหนีไม่ทัน ทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ในเต็นท์แล้วแล้วนะคะ คือตอนนี้ ฝนตกกลางดอยค่ะ ฝนตกเยอะเหมือนกันนะ แต่เต็นท์เรานี่คือแบบดีมากเลย
อืมของอีกก็บอกว่าโอเคอ่ะ
โอ้ย
น้ำไม่เข้า
น้ำไม่เข้าใช่ไหม
ไม่เข้าไม่เข้า
อืม
ของอีกก็น้ำไม่เข้านอนได้สบายเนี่ยเห็นไหม
ใช่ไหมนอนได้สบาย
น้ำไม่เข้า
เนี่ยเต็นท์เต็นท์เรานอนกับพี่พี่ยอยนะคะ วันนี้ เดี๋ยวถ้าหลังจากที่แบบฝนตกนี่คือจะต้องนั้นแน่เลยใช่ไหมหมอกอะ
หมอก
หมอกขึ้นเต็มแล้วก็เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะคะ
ใช่
เดี๋ยวจะถ่าย
เขาคิดเขาคิดว่าถ้าหมอกมันลงเต็มนะแล้วถ้ามีพระจันทร์อ่ะเราจะเห็นแบบหมอกข้างล่างแล้วมีพระจันทร์อ่ะเราอยากเห็นเราอยากเห็นแบบนั้นมากเลยอ่ะ
อืม เออ จริงจริง อันนี้เราถ่ายรูปนะรอให้แบบเออฝนตกหยุดแล้วก็มีพระจันทร์ขึ้นนะคะทุกคน
ใช่ แล้วเราก็ยังไม่ง่วงกันด้วย
ใช่ค่ะ เมื่อกี้
รอรอลุ้นเนาะ
เมื่อ ใช่เมื่อกี้เราถ่ายรูปแบบคือสนุกมากอะเนาะพี่ยายเนาะเออเดี๋ยวแป๊บนึงฝนก็มา
ถ่ายจนมืด ถ่ายจนมืด
คือจะบอกว่าหมอกขึ้นนี่คือแทบจะไม่เห็นภูเขาเลยนะ อยากให้พี่ๆทุกคนได้มาเที่ยวค่ะ เห็นคลิปนี้แล้วสามารถมาเที่ยวได้นะคะ ถ้าใครอยากมาเที่ยวก็สามารถติดต่อมาทางแพทได้เลยนะคะ เผื่อว่า
เดินไม่ไกลเดินง่าย
เออ เดินไม่ไกลด้วยทุกคนแล้วก็แบบไม่หนักเหมือนเลโจทุกคน อันนี้คือแนะนำเลยสำหรับคนที่แบบ เอออยากเที่ยวแต่ว่าแบบ
ใกล้ๆ
เอออยากอยากอยากเที่ยวแต่ว่าไม่อยากไปไกลนะอะไรแบบแนะนำตรงนี้เลยค่ะ
อืม
คือดีมากเลยนะทุกคน ขึ้นมาปุ๊บโอ้หายเหนื่อยเพราะว่าเราเห็นหมอกต้นไม้ธรรมชาติทุกอย่างเป็นสีเขียวแล้วก็ดีมาก แต่สัมภาระอะไรเราแบกมาทุกคนนะต้องต้องแบกมาเองนะ หรือว่าเขามีลูกหาบให้เนาะถ้าเรามาแบบเป็นทัวร์
มีค่ะมีมี
อืม
อ๋อที่นี่มีค่า อะไรเขาเรียกว่าบำรุงสถานที่คนละสามสิบบาท
ค่ะ
เพราะว่าหว่าบาโจเนี่ยมันเป็น
อืม
มันเป็นในความดูแลของชุมชนบ้านห้วยฮีบ้านน้ำฮูเขามี
ค่ะ
อะไรอ่ะ เขาเรียกเกี่ยวกับท่องเที่ยวของเขาอะนะเขามีเวลาเราลงไปก็คือคนละสามสิบบาท
ค่ะค่ะค่ะ คนละสามสิบบาท
ไปติดต่อจ่ายได้ที่อ่า ผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านดอยปุยหรือไม่ก็ที่น้ำฮูเขาจะมีสมาชิกของเขาอยู่
อืม ค่ะ ใช่ค่ะอันนี้คือเราลงไปเราก็ต้องไปจ่ายนะคะสามสิบบาท
เก็บขยะลงไปด้วย
ใช่แล้วใครขึ้นมานะคะคนที่เอาขยะขึ้นมาเนี่ยต้องเก็บลงไปด้วยนะคะ
เก็บลงไปด้วยไม่ไม่แนะนำให้เผาแล้วฮะ
อ่า ไม่ไม่ให้เผาด้วยนะแบกลงไปเลยค่ะถ้าแบกคือตอนมาเราของกินมาเยอะหนักใช
หนักหนักกว่านี้เนาะ กินเส่ร็จแล้วเหลือแค่พลาสติกอะยังไงก็เอากลับไปด้วยค่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ พี่ๆคนไหนอยากมาเที่ยวนะคะก็ติดต่อมาหาแพทเดอร์เป็นน้องแพทพาพี่ไปเที่ยววาวาโจหน่อยเนอร์แล้วก็
เดินง่ายเดินง่าย
ก็คือ ดอยเนี่ยถ้าเป็นภาษากะเหรี่ยงมันจะเป็นชื่อไม้ไผ่นะแต่แพทมาแล้วไม่เห็นไม้ไผ่สักต้นเลย อันนี้คือความสงสัยตั้งนานแล้วนะ คือมาแบบ เอ๊ะวาวาโจะทำไมไม่เห็นมีแบบไม้ไผ่สักต้นเลยอ่ะมีแต่มีแต่ต้นอะไรก็ไม่รู้นะ แต่ว่าสวยมากเลย คือแบบธรรมชาติมาก ใครยังแบบ เออ อยากให้ทุกคนได้ดูคลิปนี้นะ คือตั้งแต่เราเดินมาตั้งแต่ขับรถมาเลยค่ะ แพทก็ถ่ายมานะ โอ้ยอยากให้ทุกคนแบบมาเองดีกว่าไม่อยากพูดเยอะ
มัน มันเป็นการเที่ยวหน้าฝนที่แบบว่าหมอกอ่ะจะมาให้ตลอดฝนตกไม่ต้องกลัวพอฝนหยดปุ๊บสวยแน่ไม่ไม่ต้องกลัวการการฝนตก
ใช่ใช่ อืม อืม รู้รู้ไหมรู้ไหมพี่ยอยปกตินะหนูอะจะบอกว่าให้มาเที่ยวฤดูหนาวนะ ตอนนี้หนูเริ่มเปลี่ยนใจละมา
ฤดูฝนสวยกว่า
ฤดูฝนสวยทุกคนแต่ว่าคนที่แบบกลัวทากแต่ตรงนี้ไม่มีแต่ละมันไม่มีไม่มีค่ะใช่ไม่เจอเลย
ไม่มีไม่มีไม่มีไม่เจอเลยไม่มี แห้งแต่ที่เจอคือเห็ด
ต้องมา เออเห็ดเยอะมากทุกคนมาแล้วเก็บด้วยนะ
เห็ดเยอะมา ก เห็ดเยอะมาก
มาเก็บเห็ดด้วย
เออ
ไม่มีทากด้วย ดีดีมากเลย
ข้อดีของหมอกฝนก็คือว่ามันมาตลอดเวลาทั้งวันไม่ว่าฝนจะตกเวลาไหนหรือว่ามันตกพื้นที่อื่นลมมามันก็หอบมาด้วย
อืม อืมนั่นแหละ
แต่ถ้าเป็นหมอกหนาวมันมีนะแต่เป็นต้องรอตั้งแต่ตีห้าจนถึงแปดโมงเช้าเก้าโมงเช้ามันจะเป็นพื้น
อืม
พื้นหมอกเป็นผืนยาวๆแข็งๆเป็นปื้นอ่ะมันจะไม่ไหลมาหาเราอ่ะ
ค่ะ อืมค่ะใช่ใช่อันนี้คือเราขึ้นมานี่คือแพทจะบอกว่าแพทซื้อ
เออ
power bank มาสามสี่อันทุกคนแต่มันใช้ไม่ได้นะใครอยากสปอนเซอร์ power bank ให้แพทก็ได้นะ
เพราะตอนนี้น้องใช้ power bank พี่ยอย
<laughs> ใช่ อันนี้คือน้องใช้ power bank ของพี่ยอยนะทุกคนเดี๋ยวต้องให้พี่ยอยแนะนำแพทแล้วแหละ
<laughs> รุ่นนี้รุ่นนี้เออยี่ห้อไปไหนเนี่ย
เออ เออ แบบนี้ดีนะ
อันนี้นี่นี่นี่ E ยี่สิบเก้า
อียี่สิบเก้าต้องใช้แบบนี้อืม
ใช่ตัวนี้ดี
ใครอยากสนับสนุนแพทก็ส่งมาให้ได้เลยนะคะ <laughs> เอาไว้ขึ้นดอยไง เวลาขึ้นดอยต้องแบบมีอุปกรณ์พวกนี้อยู่แล้วนะ พวกไฟใช้แบตเตอรี่แบตเตอรี่เนี่ยสองสามก้อนก็แบกไปเลย
เออ
เผื่อว่าเราจะได้ถ่ายวิดีโอลงให้พี่ๆดูนะคะ
ใช่ใช่ แล้วดูนี่สิเราก็บอกน้องแพทน้องแพทมาน้องแพทมีเต็นท์ไหมน้องแพทไม่มี
ไม่มีจ้า
ไม่มีเต็นท์
เต็นท์ก็ไม่มี
แล้ว แล้ว พอมาถึงโอเคเราแก้ปัญหาเรื่องเต็นท์เสร็จ เราก็จะ นอนนอนเราก็จะนอนด้วยกันเต็นท์นี้แล้วให้อิดนอนอีกเต็นท์หนึ่งเราแก้ปัญหาไปละแต่ทีนี้อ้าวแพทเล่าแผ่นรองนอนไหมน้องไม่ต้อง
ค่ะ ใช่ ใช่ ไม่มี ไม่ต้อง
หมอนไหมไม่ต้องพี่สรุปแพทนอนไงคะนอนอย่างนี้ค่ะ
ไม่ต้อง นี่ค่ะ
นี่เลย
ผ้าผ้าห่มหนึ่งใบ หนึ่งผืน
ผ้าผ้าห่มหนึ่งผืนแล้วก็นอนกันอย่างนี้เลย
ใช่ อันนี้ส่วนของพี่ยอยค่ะ
แต่แต่ของพี่ค่ะ
นี่จัดเต็ม
หมอนหมอนเป่าลม แล้วก็ที่นอนก็ที่นอนเป่าลมค่ะของพี่
สบายสบายใช่ไหม
เออ
คือหนูอะเป็นคนที่แบบนอนง่ายไงยังไงก็ได้อย่างเงี้ย แต่ว่าขอให้มี power bank แล้วก็มีเต็นท์อีกอันหนึ่งใครใครอยากสนับสนุนก็ส่งมาได้นะคะ
ไม่แต่พี่อะออกทริปบ่อยไงคะพี่ก็เลยต้องซื้อไว้
เออ ไม่พี่ตอนนี้คือหนูเริ่มคิดแล้วไงว่าแบบถ้าสมมุติว่าจะไปกับพี่ยอยบ่อยๆต้องหาเต็นท์หนึ่งอัน
เออเออ
แล้วก็มีพวกอันนี้ติดตัวไว้แล้วไงหม้อหุงหม้อเล็กๆอะไรพวกเนี้ยชงกาแฟกาแฟอะต้องมีมีหมดเลย
ใช่ ถุงนอน
อันนี้ถุงนอน
ถุงนอนไซส์เล็กอย่างเงี้ยเออต้องมีไว้
นี่ เออถ้าใครอยากชอบดูคลิปแบบแพทขึ้นดอยกับพี่ยอยนะ
ต้องต้องหาซื้อไว้
ก็สนับสนุนให้แพทได้นะ <laughs> สนับสนุนเลยดีกว่า
อืม
เต็นท์อะไรถุงนอนก็พอ
ถุงนอน
ใช่ อันนี้ไม่เอา ไม่ต้องเอาสักอย่าง ไม่เอา นอนแบบนี้แหละค่ะ แบบนี้เลย
พี่พี่ไปบ่อยออกบ่อยแล้วก็คือว่า
อืม
เวลาเราไปอ่ะสัมภาระที่เราแบกอ่ะมันใหญ่มากถุงนอนอันเดิมของพี่ยอยอ่ะ
อืม ค่ะ
ซื้อจากร้านทั่วไปเนาะ
อืมใหญ่มาก
สามร้อยบาทใหญ่ลูกใหญ่ขนาดนี้ก็คือเต็มไปครึ่งเป้แล้ว
อืม
ไหนจะเต็นท์อีก
อืม
พี่เลยตอนนี้คือต้องเปลี่ยนเป็นเต็นท์น้ำหนักเบาที่แบบ
อืม
หนึ่งกิโลนิดๆถุงนอนถุงนอนก็คือแค่เนี้ย
อืม เออเออนั่นแหละง่ายดี
แล้วก็ เบาะรองนอนใช้แบบที่เป่าลมก้อนเล็กๆหมอนก็เป็นแบบเนี่ยแค่เนี้ย
อืม เล็กๆใช่ไหม แล้วก็มาเป่าเอาใช่ไหมคะ
เล็กๆแล้วก็มาเป่าลมเอา
เออดีเลยอะ
อย่างถ้าเราทำอย่างนี้ได้เราก็คือลูกหาบอะให้เขาหาบแค่น้ำ
อืม
แค่อาหารมื้อเย็นมื้อเช้าให้เขาสัมภาระแค่นั้นเราที่เหลือเราแบกได้ไง
อืม ใช่ค่ะทุกคน นี่คือแบบ
ไม่งั้นไปลำบาก <laughs> ลูกหาบ
อันนี้คือชอบมากเลยนะ อีกหน่อยก็คงจะมีเต็นท์นะคะ มีอะไรเป็นของตัวเองนะ เพราะว่าพี่ๆจะส่งมาให้แพทใช่ไหม <laughs> อันนี้ อันนี้คิดไปเองนะ แล้วแล้วคิดว่าน่าจะได้อยู่อะไรเฮ้ยตอนนี้เราเดี๋ยว เดี๋ยวจะนอนก่อนนะคะ ฟังเสียงฝนนะ แล้วถ้าสมมติว่าฝนหยุดแล้วถ้ามีพระจันทร์ขึ้นดาวขึ้นเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะคะ
อือฮึ
เนาะนะ
ใช่ใช่ถ้าฝนหยุดแล้วใจอ่ะใจคือคิดตอนนี้คือฝนหยุดปุ๊บพระจันทร์ขึ้นดาวขึ้นแล้วข้างล่างก็เป็นหมอกเป็นผืนอย่างเงี้ย
โอ้ยสวยอ่ะ
เออ คิดอย่างนี้นะภาวนาให้มันเป็น
โอเคค่ะทุกคนวันนี้ก็มีเรื่องเล่าแค่นี้นะทุกคน <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าถ้าเดี๋ยวถ้าสมมติว่าฝนหยุดแล้วก็บรรยากาศเป็นยังไงต่อเดี๋ยวแพทถ่ายให้ดูนะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
บายค่ะ